สวัสดีทุกคนแฟนเพจโค้ชกบที่ปรึกษาด้านวัยรุ่นและครอบครัวนะครับวันนี้มาพบกันนะครับกับไลฟ์ Facebook ในช่วงกลางวันแบบนี้หัวข้อเรื่องราวก็เกี่ยวข้องกับ การ เลี้ยงลูกวัยรุ่นนะครับเกี่ยวกับการอยู่กับเด็กๆวัยรุ่นโดยเฉพาะในยุคสมัยนี้ได้อย่าง ดีแล้วก็ยอดเยี่ยมมากขึ้นนะ เรื่องสำคัญมากๆที่หลายคนอาจจะไม่รู้เลยนะครับนั่นก็คือ จริงๆแล้วอ่ะครอบครัวเราดีขึ้นได้นะครับถ้าถ้าเราแก้นิสัยบางอย่างในตัวเรา นิสัยบางอย่างในตัวเราเนี่ยพอมันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะมันจะส่งผลต่อลูกวัยรุ่นส่งผลต่อครอบครัวของเราเลยนี่คือเรื่องที่หลายคนไม่รู้จริงๆนะครับวันนี้เรามาคุยกันนะเรามาแบ่งปันผ่านช่องทางในแฟนเพจนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วทักทายกดพิมพ์กันนะครับกดทักเข้ามาเนาะแล้วก็เสียงภาพชัดเจนแล้วหรือเปล่านะครับผม คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราเปลี่ยนนิสัยแค่ข้อเดียวเอง มันมีแค่ข้อเดียวที่จริงๆแล้วเราเปลี่ยนปุ๊บเห็นผลไปถึงลูกไปถึง ภรรยาไปถึงสามีของเราเลย นิสัยข้อนั้นก็คือการไม่โทษกัน ถ้าบ้านไหนคนไหนยังมี ความรู้สึกโทษกันอยู่ ยังโทษเขาโทษตัวเราโทษสภาพแวดล้อมไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการโทษกันเนี่ย เป็นสิ่งที่ต้อง แก้อย่างเร่งด่วนนิสัยนี้ถ้าเรายังเป็นคนขี้โทษ เราต้องแก้ด่วนๆนะครับ บางคน โทษสังคมโทษสภาพแวดล้อม สมัยนี้ทำให้เลี้ยงลูกยากขึ้นนะ โทษลูก ลูกไม่เห็นเลี้ยงง่ายเลยใช้มาทุกวิธีการทุกไม้ทุกแบบแล้วแต่ก็ไม่เห็นได้ผลเลยบางทีก็ขึ้นอยู่กับที่ตัวเด็กเองด้วยเนี่ยเราโทษลูกนะฮะเราโทษที่ตัวลูกหรือบางคนนะครับไม่ได้โทษสังคมไม่ได้โทษที่ตัวลูกก็ดันมาโทษตัวเอง เป็นเพราะเรานี่เองเราทำผิดพลาดบางอย่างมาในอดีตเราไม่มีเวลาเลี้ยงเขาเราไม่ได้อยู่กับลูกหรือเราเคยเลี้ยงเขาแบบขาดความรู้เรา เลี้ยงแบบผิดผิดถูกถูกตามมีตามเกิดนะเราเคยตีเขา เราเคย ทำร้ายจิตใจเขาเนี่ยเราก็เผลอโทษตนเองอีก ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะทุกคนไม่ว่าคุณจะโทษใครโทษตัวเอง โทษลูกโทษสามีโทษภรรยาหรือบางคนก็โทษสังคมโทษสภาพแวดล้อม หนักเข้าไปบางคนก็โทษเกมการโทษสามอย่างเนี้ยไม่ว่าจะโทษตัวเองโทษคนข้างๆหรือโทษสังคมสภาพแวดล้อมเนี่ย เลิกซะนิสัยนี้เป็นนิสัยที่ต้องเลิกที่ต้องแก้อย่างเร่งด่วนเลย ถ้าคุณอยากจะให้ครอบครัวของคุณดีขึ้นอยากจะให้ลูกดีขึ้นอยากจะให้ครอบครัวของคุณอบอุ่นมีความสุขมากขึ้นหลายคนไม่รู้ไม่รู้สิ่งนี้จริงๆนะครับว่า เรามีสภาวะจิตใจเรามีอารมณ์ของการที่เพ่งโทษหรือตัดสินตีตา เปรียบเทียบ ลูกตัวเราเองหรือสังคมอยู่ เรื่องนี้เป็นอะไรที่เชื้อเชิญนะครับให้ทุกคนกลับมา คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะต้องโทษกันจริงๆอ่ะ มันก็ผิดกันทั้งทุกฝ่ายอ่ะเราก็ผิดที่เราเองไม่ยอมเตรียมตัวเองก่อนที่ลูกจะเป็นวัยรุ่นบางครอบครัวถ้าเอาจริงๆแล้วเราก็เราก็ผิดที่เราไม่ยอม ไม่ยอมใช้วิธีการเชิงบวก บางทีเราก็ผิดที่เราเป็นผู้ใหญ่กว่าแต่เรา ดันมีสภาวะทางอารมณ์ ที่ ที่ไม่ได้เหนือไปกว่าลูกวัยรุ่นของเราเนี่ยถ้าโทษตัวเองมันมีเรื่องให้โทษเยอะ ถ้าโทษตนเองมันมีเรื่องให้ให้เราตัดสินตีตาตัวเองเยอะมาก โทษลูกมันก็มีเรื่องให้ให้โทษมันก็ดู make sense มันก็ดูสมเหตุสมผลมากๆเลยโอ้โหเราทำทุกอย่างแล้วแต่ทำไมนิสัยมันยังไม่ดีขึ้นอีกเราทำแบบนี้กับลูกคนนึงได้ผลแต่พอไปทำอีกแบบกับลูกอีกคนมันไม่ได้ผล มันก็ดู make sense นะที่จะโทษเขา ใช่ไหม โทษสังคมถามว่าโทษได้ไหมโอ้โหก็โทษได้เพราะว่าเราเกิดมาในสังคมที่แตกต่างจากเขามากๆเลยสังคมยุคนี้ โอ้โหก็หล่อหลอมให้มีสิ่ง ล่อลวงสิ่ง ยั่วยวน สิ่งเร้า เยอะมากๆนะครับมีเกมมีมือถือมีโซเชียลมีโลกไร้พรมแดนมีอะไรทุกอย่างมันแบบเฮ้ยมันก็ดูน่าโทษมากเลยมันทำให้การเลี้ยงลูกของเรามันยากขึ้นอ่ะมันทำให้ลูกของเรามันมัน เชื่อฟังเราน้อยลงมันมีเหตุผลของการโทษหมดเลยถ้าเราจะโทษกันจริงๆแต่คนที่ฉลาดและรู้ทันพ่อแม่ที่ประสบความสำเร็จไม่โทษเลยสักอย่างไม่โทษสังคมไม่โทษสภาพแวดล้อมเป็นความเป็นอยู่เศรษฐกิจเขาไม่โทษเลย เขาไม่โทษตัวสามีไม่โทษภรรยาไม่โทษคนข้างๆที่ไม่ได้ดั่งใจเราหรืออาจจะไม่ได้ช่วยไม่ได้ลงมาเลี้ยงดูไม่ได้ช่วยมาให้กำลังใจไม่ได้มาแบ่งเบาภาระหรืออาจจะเลี้ยงลูกคนละทางกับเราเขาก็ไม่โทษ และที่สำคัญก็คือเหนืออื่นใดเขาไม่โทษตัวเองด้วยแม้ว่าตัวเองจะเคยผิดพลาดหรือทำบางสิ่งบางอย่างในการเลี้ยงลูกวัยรุ่นมาแบบผิดๆอ่ะเพราะอะไรเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่ไม่ผิดมันไม่มีนะทุกการลงมือทุกการกระทำมันเกิดความผิดพลาดหรือมันเกิดจากความไม่รู้อยู่แล้ว เนี่ยสำคัญมากๆถ้าจะมีนิสัยหนึ่งที่ทุกคนควรแก้อันนี้บอกทุกคนผ่านไลฟ์ Facebook นี้ทั้งคนที่มาดูสดแล้วก็คนที่มาชมย้อนหลังนะครับ เชื้อเชิญให้แก้นิสัยนี้ให้ได้นิสัยแห่งการกล่าวโทษ กล่าวโทษตัดสินตีตาเพ่งโทษคุณจะเรียกมันว่าอะไรก็ได้ เลิกซะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคุณฟังดีๆนะคุณแม่คุณพ่อไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในบ้านในครอบครัว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันไม่ได้มีใครผิด มันไม่ได้มีใครผิด และมันไม่ต้องโทษใคร ตัวเองก็ไม่ต้องโทษการโทษตนเองหลายๆครั้งนำไปสู่ให้เกิดพลังงานเชิงลบในตนเองมันทำให้เกิดความไม่รักตัวเองการไม่โทษตนเองไม่ได้หมายความว่าเรามองไม่เห็น ต้นเหตุหรือสาเหตุที่มาจากตัวเองไม่ใช่นะ ผมกล้าการันตีทุกคนว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันมาจากเราเรา control ในสิ่งในสิ่งที่มันเป็นตัวเราได้ มันมาจากเราเราต้องแก้ที่ตัวเรา ปัญหาครอบครัวต้องแก้ที่ตัวเราฟังดีๆแต่การแก้ตัวเรามันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องมานั่งเพ่งโทษกล่าวโทษตอกย้ำตีตาตัวเองตลอดเวลาไม่ใช่นะ การรู้สึกผิดไม่ได้แปลว่าเราจะต้อง ทำตัวเป็นเหยื่อโดยการกล่าวโทษตนเองอยู่ร่ำไป การโทษสามีหรือโทษภรรยาหรือโทษคนข้างๆโทษคนรอบตัวในครอบครัว ถ้ายิ่งโทษก็ไม่ก่อให้เกิดการร่วมมือร่วมใจกันผมไม่เคยเจอคุณแม่คนไหนที่ยังโทษสามีอยู่ว่าไม่ช่วยเลี้ยงลูก โทษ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 เขาอยู่นั่นแหละในใจเราก็ยังโทษเขาอยู่ แม้ว่าปากไม่ได้พูด ในใจเรายังคิดเรายังมีอยู่ ผมไม่เคยเจอเลยนะครอบครัวแบบเนี้ยที่สุดท้ายแล้วสามีคือหรือคุณพ่อลงมาช่วยเลี้ยงลูก ผมไม่เคยเจอ ภรรยาคนไหนหรือคุณแม่คนไหนที่มองพ่อมองสามีตัวเองในแง่ร้ายมีไม่สามารถยอมรับพฤติกรรมด้านลบของสามีของตัวเองได้ แล้วผมไม่เคยเจอเลยนะว่าครอบครัวนี้สุดท้ายแล้วพ่อลงมาอ่อนโยนกับลูกไม่มีเลยนะ เพราะสุดท้ายเรายังมีนิสัยเพ่งโทษเขาอยู่ ดังนั้นก็ไม่ไม่มีวันที่อีกฝ่ายอ่ะจะจะมา ทำสิ่งดีๆหรือเผยแง่งามให้กับเราหรือใช้วิธีการเชิงบวกในการเลี้ยงลูกได้เลยมันไม่มีจริงๆนะคุณแม่ ดังนั้นอย่าโทษกันเลยอย่าไปโทษคนข้างๆอย่าไปโทษสามีอย่าไปโทษภรรยาเรา เราเปลี่ยนเขาได้ในบางส่วนนะแต่การเปลี่ยนเขามันต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนเรา เรื่องนี้สำคัญมากๆโทษสังคมโทษเศรษฐกิจโทษเกมโทษว่าสมัยนี้มี Netflix มี โซเชียลมีเดียมีนู่นมีนั่น การโทษสิ่งเหล่านั้นอ่ะยิ่งทำให้ลูกของคุณอ่ะมันไปใช้สิ่งเหล่านั้นในทางที่เสียเสียหายหายในทางลบมากขึ้น ผมเปิดคอร์สออนไลน์จิตวิทยาเกม คุณรู้ไหมเปิดให้คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มาเรียนรู้ว่าเออทำยังไงที่จะดึงลูกออกจากเกมถ้าไม่ให้ลูกติดมากเกินไป คุณรู้ไหมผมเปิดคอร์สออนไลน์เนี้ยผมไม่เคยเจอพ่อแม่คนไหนที่โทษเกมแล้วสุดท้าย ลูก move ออกจากเกมได้เลยนะ ไม่มีเลยนะคุณรู้ไหม แล้วที่ตลกก็คืออะไรรู้ป่ะ คนส่วนใหญ่อะ ไม่รู้ตัว ว่าคนส่วนใหญ่หมายถึงส่วนใหญ่ที่ที่ที่ปะทะกับลูกเรื่องเกมหรือเรื่องมือถือเรื่องโซเชียลมีเดียคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นปฏิปักษ์กับเกมเป็นปฏิปักษ์กับโซเชียล คนส่วนใหญ่ที่มีปัญหาแบบนี้นะ คราวนี้พอเขาไม่รู้ปุ๊บอ่ะเขาก็ยังคง bias มีอคติ มันคือการเพ่งโทษกัน หลายครั้งผมมักจะได้ยินประโยชน์ว่า เนี่ยเป็นเพราะเกมเลยมันถึงทำให้ลูกของแม่เปลี่ยนไปจริงๆเราไม่ใช่เกมนะที่ทำให้ลูกคุณแม่เปลี่ยนไปเกมมันเป็นแว่นขยายต่างหาก ใครสนใจก็ไปเรียนในคอร์สออนไลน์ของผมได้นะคอร์สจิตวิทยา จิตวิทยาเอ่อจิตวิทยาเกมสำหรับคนมีลูกวัยรุ่นนะครับก็น่าจะเก้าร้อยเก้าสิบบาทแหละ ก็เรียนได้ตลอดชีวิตผมอัพวิดีโอเพิ่ม เมื่อไหร่ก็ดูได้ตลอดเลยนะครับใครสนใจก็ สามารถสมัครได้ในช่องทาง ไลน์ ทางการ ไลน์ แอดเท่านั้นนะครับเนาะ คราวนี้ เชิญเชิญให้เลิกเลิกนิสัยของการโทษกันนะครับเลิกนิสัยของการโทษกันเราจะไม่โทษกันแล้วหลังจากนี้หลังจากจบไลฟ์นี้นะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในครอบครัวในบ้านของเรานะเชื้อเชิญให้ ไม่ต้องโทษใครเลยไม่ต้องโทษตัวเองไม่ต้องโทษสามีภรรยาไม่ต้องโทษคนรอบตัวไม่ต้องโทษสังคม ไม่ต้องโทษแม้กระทั่งเศรษฐกิจอะว่าโอ้เศรษฐกิจแย่เลยเลี้ยงลูกแย่ผมเจอคนจนที่ไม่มีจะกินแต่เลี้ยงลูกวัยรุ่นได้ดี ผมเจอคนรวยระดับไฮโซที่เลี้ยงลูกได้ดีผมเจอคนจน จนมากๆแต่เลี้ยงลูกได้ไม่ดีและผมก็เจอคนรวยมากๆดาราไฮโซ รวยมากๆชีวิตมีทุกอย่างแต่ก็เลี้ยงลูกได้ไม่ดี ครอบครัวก็ไม่ดีเห็นไหมทุกอย่างมัน มันไม่ได้เป็นสูตรค่ะที่แบบว่าโอ๊ยมีเงินแล้วเศรษฐกิจเลี้ยงลูกดีมันไม่ใช่ขนาดนั้นคุณ นะดังนั้นไม่ต้องไปโทษกันนะครับพอเราเลิกนิสัยเพ่งโทษปุ๊บ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในบ้านอ่ะมันจะแก้ง่ายขึ้น บางเรื่องไม่ต้องแก้มันก็หายเลย นะเชื้อเชิญนะครับทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากเลยสำหรับไลฟ์ในช่วงกลางวันนี้เดี๋ยวค่ำคืนนี้มาฟังไลฟ์กันนะครับว่าจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน